ค่ะกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะวันนี้มาทานร้านส้มตำคุณกันมั้งน่าจะรอบที่สองแล้วจี้เคยพามาร่อบแรกอร่อย
ใช่ส้มตำคุณกันใช อืมติดใจ
ก็เลยค่ะเออมันมาได้อร่อยรสชาติดีอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า
วันนี้มากับพี่จี้
อุ้ยน่ากลัว
เผอิญเพื่อนมาเพื่อนเพิ่งมาจากต่างประเทศ
แล้วก็เพื่อนพี่จี้มา
ใช่
ก็เลยชวน
จากต่าง
ครับ
มา
ประเทศ
ชื่อชายครับ
เออ
กินนาย
พี่เขาน่ารักมากเลยนะ
ฝากด้วยนะคะคุณชัยนะ
โอ้ยเธอ
คะ
คะ
เอาคลิปเธอร้องเพลงอุบาทมากเลยอ่ะ
อุ๊ยอะไรอยากจะเอาลงไม่ได้เลยนะเนี่ยพออูมาต้องตัดเซ็นเซอร์แล้วนะ
เหรอ
เดี๋ยวขอตั้งกล้องหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่อย่าไปถือสานะคะคน
น้ำจิ้มอร่อย
โอ้ยได้เลย
นึกถึงน้องหนาวเลย
เหรอ
น้องหนาวเหรออุ้ยน่าทานจังเลย
ใช่น้ำจิ้มแจ่วเนี้ย
โอ้ยพี่ สบายมากเลยสนุกเว้ยเราไปอยู่กับพี่จี้เป็น10
เออ
วันอ่ะเนาะ
เออสนุกสนุก
แม่ลงไปนั่งตรงโน้นได้ไหม
แล้วเวลาแม่กินอะไรแม่คิดถึง
อืม
มันไม่เห็น
หนูไหมอ่ะ
ไม่คิดถึง
แม่
ไม่เดี๋ยวแม่หั่นเอง
อ่ะ
อ่ะ
คิดถึงหนูเป็นปีศาจ
อยากให้เห็นอาหารด้วยไง หนูอยากให้เห็นอาหาร
นี่ไงแค่นี้ก็เห็นแล้ว
โอเค เออ
โอเค
มาแล้วโอ้ยน่ากินส้มตำแบบแซ่บแซ่บ
อุ้ยน่าทานจังเลย
แค่ส้มตำน่าทานมากเลยอ่ะ
อันไหนหลวงพระบางอ่ะ
อร่อย
ยังไม่ใช่หลวงพระบางใช่ไหม
ผมว่าบางมันต้องไป
ส้มตำอันเนี้ยหนูสั่ง
บางบาง
เป็นเส้น
อืม
เพราะว่ามันแก้แห้ง
เส้น
ถ้าเป็นหลวงพระบางจะ
ไงมันก็เลยแบบ
เส้นเส้นอันนี้ไม่ใช่
เส้นใหญ่ครับ
อร่อยจังเลยอ่ะ
เนาะ
ไม่เอาไม่เอากุ้ง
มันหลายส้มตำจังเลยอะมีสอง
อันนี้เป็นตำปูปลาร้า
อ่ะอันเนี้ยไม่ใช่เหรอไม่ต้องสองครก
ไอ้กุ้งสดอ่ะ
ตำกุ้งสดใส่ปลาร้า
กุ้งสดไม่เอา
อ๋อ จริงๆก็ไม่ต่างกันเนาะ
ช้อนกลางใช้ร่วมกันได้เลย
อ๋อนี่อันนี้ตำปูปลาร้าใช่ไหมเออเลย
ใช้ช้อนกลาง อืม
น่าจะเป็นตำกุ้งสด
ครับ
ใส่ปลาร้าไม่ใส่ก็ได้
โอ้อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โห
ดีไหม
ฉันขอกินกุ้งสดสักตัวเซ
เหรอ
แม่กินกุ้งดิบไม่ดีนะ
เอาเหรอเอาออกเลยค่ะ
เอาออกเอาออก
เห็นไหมเป็นห่วงแม่รักน่ารักจังเลยอยู่ดีก็เป็นห่วงแม่ขึ้นมาค่ะ
โอ้โหอย่า เพราะว่าเราแก่เราอายุเยอะจะมากินของดิบไม่ได้แม่
เมื่อคืนทำร้ายแม่มาก เสียชื่อมาก
ไม่อยากให้แม่ไปไวไงอยากให้แม่ฟังลูกด่าอยู่ก่อนไง
เออ
เออเห็นไหม
ตลอดนาน
อย่าเพิ่งตุยนะคะ
อืม
อย่าเพิ่ง
แม่ถึงหมอไม่ต้องกลัว
คุณแม่หนูขอโทษแม่พี่เขาบอกว่าหนูก้าวร้าวอ่ะ
พี่เขาน่ารักนะ
แม่หนูไม่ได้ก้าวร้าวนะ
อืม
วิอร่อยอร่อย
ไปขอโทษเพื่อนแม่ที่เป็นเจ้าของโชคถมที่ก่อนเมื่อคืนน่ะ
ๆอร่อยอร่อย อร่อยไหมฮะอร่อยนะ
อร่อยเนาะ
ขอจิ้มอันนี้หน่อยนะแจ่วเขาอร่อยมากเลยนึกถึงน้องหนาวเลยไอ้พวกแจ่วอร่อยเนี่ย
แซ่บเลย
มันกินสามครั้งแล้วไงครั้งนี้ครั้งที่สาม
อืมอร่อยจังเลยค่ะ
อือหือ
ดีที่อย่างนี้จะได้คราวหน้าจะได้แบบพาพี่สาวมา
อืมมามามา
กิน
แบ่งกันก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
ขอบคุณครับ
จะได้ไม่ร้อน
เหรอ
ขอกินชิ้นนี้ครับ
อืมไก่หอมหอมหมักดีมากเลยอ่ะ
ให้แห้งแล้วอร่อยว่ะจี้
อืม
แหม ก็รู้อยู่ว่าใครพาเธอมากินครั้งแรก
อืม
แล้วเธอก็คงติดใจกับกินกับเขาไง
น่าชอบมาก
ใช่ไหมติดใจเขาใช่ไหม
อืมใช่
อืมแต่ไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม
อืม
คงรักเขาใช่ไหมล่ะ
อืม
อุ้ย
รักเขามาก
ใช่ไหม
<laughs> บอกไม่ได้ออกสื่อ
ออกคือออก
ไม่ได้อักษรย่อก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ โดนฟ้อง
เรื่องมา ขยับมาอีก ถ้าไม่เยอะนะ
มันคือของ
เรื่องมาอีก
ได้ไปเจอ ไปทักอาจารย์เจมส์ด้วย
เหรอ
แม่เรื่องมาอีก
อืม
อ้าวข้าวเหนียวมาสามอันเลยเหรอใครอีกอันนึง
ผิดละ
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
แม่เรื่องมาอีก
สั่งมาเพิ่มแค่สองเอง
เผื่อไม่พอ ไม่เป็นไรค่ะเผื่อไม่พอ
นั่นหนู ก็
ยังไม่ได้สั่งน้ำมากินเลยอ่ะ
ไม่ ต้อง
อ่าอย่างเงี้ยเห็นส้มตำ
พี่ แล้วที่ยังไม่ได้สั่งน้ำต้มๆมากินเลย
เอาดิ แค่ส้มตำก็รู้สึกนัวมากแล้วอ่ะจี้มันก็เลยลืมนึกถึงอะไรขอกินแล้วฉันหิวด้วยฉันก็คิดว่าอุ๊ยอาหารแบบ
อืม แต่นี่แก้มาแก้นั่นเลยนะ
แห้งด้วยเมื่อคืนนี้
คุณพี่ทานได้ไหมคะ
แก้แห้งได้
จิบไวน์ไปกึบหนึ่งเมาเลยไม่เคยกินนาน
กินได้ไหมคะพี่
ได้ได้อร่อยชอบเลยอ่ะก็ยังบอก
แล้วเมื่อวานนี่วายหมดไปสองขวดเลยเหรอแม่
จี้เลยบอกว่าขออะไรที่ไม่อาหารฝรั่งเอาแบบ
ใช่
อ๋อ
ไทยอีสานแซ่บ
เมื่อวานนี่วายเราหมดไป
ใช่เมื่อวานพี่จี้แบบ
สี่กษัตริย์
ไม่จะพาไปกินร้านไหนดีเลย
นั่ง
ใช่ถามน้องเขาไงว่าจะเพราะว่านางชายบอกจะมากินที่บางกะปิเนาะ
รู้อย่างเงี้ยกินข้าว รู้อย่างเงี้ยเราทานข้าว MK ที่เดอะมอลล์แล้วก็เรากลับบ้านเลยก็ดีนะแม่เนาะ
ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นไปไก่ย่างเขาสวนกวาง
อือฮะ
มันน่าสร้างตำนาน
เอ้ยนิตยาเมื่อ
อ๋อ
เลยอ่ะ
วานอ่ะหนูนึกว่าพี่อะอยู่แถวโน้นแต่พี่จี้บอกว่าอยู่แถวอุดมสุข
เราไม่น่าสร้างตำนาน
ก็พอดีเลย
เขาก็เลย
เลยแม่หนูอายเขาจังเลย
ถือว่าโชคดีมากเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใกล้กันด้วยแล้วแบบอาหารอร่อยด้วยอะ
ทุกคนให้อภัยหมด
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ก็เลยแบบว่า
ค่ะ
พี่จี้ก็เลยอุ้ยมาร้านนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยอยู่ใกล้บ้านพี่ไง
อืม ใช่
เผอิญเพื่อนมาทำธุระ
ที่สุดที่สุดอร่อย
ไวน์สองขวดหนูไม่ได้กินคนเดียวนะ
อยู่แถวนี้พอดี
เคยมีเพื่อนอยู่แถวนี้เหมือนกันเป็นเพื่อนรักกันเลย
เอาอีกแล้วหาความอีกแล้วหาไม่เจออีกแล้ว
แดกคนเดียวค่ะ อย่ามามั่นค่ะ
เป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานปลากระเบน
ใครเจอช่วยทักมาหน่อยนะ
เออ
ช่วยทักหน่อยนะคะ
ช่วยทักหน่อยนะหน่อยนะถ้าหน่อยเห็นเพื่อนเนี่ยคิดถึงมาก
อ่า อยู่อะไรนะ วชิรธรรมซอยเท่าไหร่นะ
ก็
27มั้ง
หาไม่เจอสักที
อีกแล้ว
ไปหาบ้านก็ไม่เจอ
ไม่ไลฟ์สดใช่ไหม
อืม
ไม่ไรแล้วสิพอก่อน
อืมเออจะสั่งน้ำอีกอย่าง สั่งแค่นี้เหรอทำไมที่สั่ง
อร่อยมาก อร่อยมาก
ที่
แซ่บมาก
มีข้อหมูย่างออกเคยแม่มาแล้ว
สั่งสั่ง สั่งที่สั่งแค่นี้ใช่ไหม
อร่อยมากเลยแม่
ไม่ ขาดตำหลวงพระบางนะ
เออแต่อย่างอื่นไม่ตามมาแล้วตามหลวงบ้างมาแต่อย่างอื่นไม่ได้มีสั่งเลยหลวงพระบางที่สั่ง
สั่งไปแล้วนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
เรา
อืม
เลยกุ้ง
อร่อยจริง ทานได้ไหมคะ
ตำหลวงพระบางเนาะ
ทานได้อร่อยมากเลยครับ
อร่อยเนาะ
น้องขาขอเมนูหน่อยสิคะ
มะเขือเทศเขาอร่อย โอ้โหนี่ขอโชว์ตำหลวงพระบางหน่อย
ขอเมนูหน่อย
อ๋อตำหลวงพระบางเขาเป็นแบบนี้
อืม เขาต้อง
ใช่ต้อง
นี่เอง
สไลด์เป็น
เป็นเส้นใช่
อ๋อ
เส้นๆ เออฉันไปกินมาที่ original มาแล้ว
เอาลองดูซิว่าเป็นไง
ร้านเนี้ยดังมาก
แต่สำหรับคนไทยเอามาประยุกต์น่าจะอร่อยกว่า
ไม่ร้านนั้นอร่อยมากเธอ
เราต้องไปกิน
เนาะ
ไม่มีอร่อยกว่าจริงร้านนั้นอร่อยที่สุดยังไม่มีร้านไหนคมที่หลวงพระบางอร่อยที่สุดแล้ว
ที่ลาวแม่ ใช่ไหมแม่พี่
ไปเอาเมนู
เธอ ฉัน หลวงพระบางอร่อยที่สุดแล้วเธอ
แม่หนูอยากกิน หนูอยากลองกินตำหลวงพระบางจังเลยค่ะ
อ่านี่ไงฮะ ไหทองคำ
อืม
ดูน่าทานจังเลยค่ะ
เออ
เอาข้าวเหนียวจิ้มกับ
เออ
น้ำส้มตำยังอร่อยเลยอะ
อร่อยเนาะ
แก้วน่ารัก
อุ้ยเหมาะกับพี่จี้มากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
พี่ก็เป็น
อินฟลูเอนเซอร์ไง
ถูกต้อง เราเป็นซุปตา
จี้ นี่เขานี่ไม่ได้ไลฟ์ใช่ปะ
ไม่ได้ไลน์ทำเฉย
แค่ถ่ายวีโอ
เมื่อแม่เมื่อคืนนี้แม่จี้
สรุป แม่ปุ้ยต่อครับ
ตายแล้วเดี๋ยวต้องอัด โบเดี๋ยวต้องคัดแล้วอันเนี้ย
เหรอ
เดี๋ยวมันติดเสียง
ไม่ติดอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้อัด
ติด
เราไม่ได้พูดนี่
เดี๋ยวติดไปตัดดู
ได้ยิน
ได้ยินว่า
ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆต่อไม่ต่อเราไม่รู้
ต่อ
เดี๋ยวเพิ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวเขาไปเช็คอีกทีหนึ่ง
เออ
ได้อยู่แล้ว
อืม
อร่อยนะตำลาตำหลวงพระบางอร่อยเผ็ด
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอเออเดี๋ยวชิมต่อเดี๋ยวขอชิมหน่อย
เผ็ดอร่อยจัดจ้านมากรสชา
แม่ตักให้หนูได้ไหมคะ
นี่ออกช่องอะไรอ่ะ
ติใกล้เคียง
พี่
ฮะ
ออกไปออกช่องอะไรครับ
แม่อ๊อดกินไปเรื่อยค่ะ
เออใน YouTube
อ๋อ
แม่อ๊อดเลยนะ
จะได้ไปกดไลค์กดแชร์
กินไปได้ไหมออส เพิ่งทำเองค่ะ
อืม
คนยังแค่ติดตามไม่เยอะแต่ว่าคนดูก็หลักพันอยู่แต่ว่าคนติดตามยังไม่ถึงร้อยเลย
จริงๆใน TikTok อะเมื่อก่อนเยอะคนไลค์3-4 แสนก็อยู่ดีก็เบื่ออีกแล้วจะให้แม่ทำ YouTube อีกแล้ว จริงๆคุณแม่ไม่ได้ทำ YouTube หรอกค่ะคุณแม่ทำอสังหา
อืม
แต่ว่า
เชื่อเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกแบบ
ลูกชอบน้องชอบอะไรของเขาเขาชอบ
สนุกสนุก
เออ
อะไรเราก็ตามใจเขา
เออ
คุณลูกไงฮะเอามาเลี้ยง
โหดีดี สมัครเป็นลูกด้วย
โอ้ยอย่าเลยค่ะเกรงใจ แค่มีสองคนนี้ก็จะแย่แล้วค่ะ
นี่มันเป็น
สองตัวบาท
เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรมกันก็ไม่รู้
อร่อยมากแม่เหมือ
ตำหลงพระบาง
นยำมะม่วงเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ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 อารมณ์นั้น
feel เหมือนยำมะม่วง
กดติดตามช่อง กินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
หมูตุ๋นโบราณอ่ะน้องขารับออเดอร์หน่อย อยากกินหมูตุ๋นโบราณ หมูตุ๋นโบราณ
อร่อยจริง
นะครับ
มีหมูชะมวงด้วยนะ สูตรหลังเสีย
อืมน้ำแข็ง
ซี่โครงหมูตุ๋นใบชะมวงอุ๊ยน่ากิน
ดีจังได้กินอะไรที่ไม่เคยกินนะเนี่ย
ว่ะ
ตำหลวงพระบางไม่เคยกินมาก่อน
ไม่ขอ
เนี่ย
อร่อยอร่อย
เอาถึงอะไรสลับอะไรไหมครับ
เดี๋ยวมันจะมาถ่ายก่อน
แม่พอละพอละหนูอายเขา
อย่าพุ่งอย่าพุ่ง
นี้จะถามว่าไอ้หมูตุ๋นโบราณกับซี่โครงหมูตุ๋น
อร่อยจริง
คลิปนี้เดี๋ยว
ใบชะมวงคนไหน
อยากเมาว่ะ
ขอตัวกินไปก่อนนะคะ
ลูกค้าสั่ง